สวัสดีครับผม พบปะกับช่องช่างหนุ่มป่าซางครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผม ถ้าบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดรูปกระดิ่งครับผม เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะ วันนี้ก็มีงาน test ส่งลูกค้าตัวหนึ่งครับผม เป็นงานปืนทรงคลาสสิก ติดเลเซอร์ครับผม นี่ผม เดี๋ยวจะมา test ให้เบิ่งนะครับผม เป็นปืนของคุณแหลมนะครับผม คุณแหลมเมืองโคตรนะครับผม อยู่ปะโค กลุ่มพะวาปีอุดรนะครับผม เดี๋ยวจะ test ให้เบิ่งครับผม ตัวนี้นี่ เป็นปืนเบาครับผม เบา แล้วก็ยางมันจะแข็ง ถ้าข้อมือเขา ถ้าเขาบ่ล็อกข้อข้อมือเนี่ย มันสิกระดกนะครับผม เพราะว่าปืนยางมันมันแห้งเนาะ มันสิกระดกครับผม ปืนทรงนี้เนาะ เพราะมันบ่มีอ่า มันบ่มีอ่าตัวนี้ครับผม เห็นปะ มันจะบ่มีตัวนี้ค้ำเนาะครับผม ค้ำ เวลายิงเนี่ยมันมันจะ มันจะตัวนี้เนี่ยจะจะล็อกข้อมือเขานะครับผม มันสิบ่ค่อยกระดกขึ้นนะครับผม แต่ตัวนี้ มันมันโล่งครับผม เป็นทรงคลาสสิกเนี่ย มันจะกระดกครับผม ที่สำคัญเราต้องจับให้แน่นนะครับผม จับให้แน่น ประคองมือให้แน่นแล้วก็ ยิงนะครับผม เดี๋ยวสิ test ให้เบิ้งเลยครับผม ตอนนี้กำลังไล่เก็บงานอยู่เนาะ บ่ได้ลงคลิปมาหลายมือครับผม นี่ครับผม กำลังไล่ตอกลายอยู่ครับผม ตอกลายของปืนอยู่เนาะ ตอกลายแล้วสิขัด ขัดแล้วก็สิ ทาสี ทาสีแล้วก็สิ มามัดยาง test อีกเทื่อนึงครับผม จังสิอ่าเป็นอ่าขั้นตอนเสร็จสิ้นเนาะ จังสิส่งลูกค้านะครับผม test ผ่านจังสิส่งเนาะ กำลังไล่ test นี่ครับผม กล่องอยู่นี่แหละกำลังไล่เฮ็ดให้อยู่เนาะ กำลังไล่ตอกลายอยู่ครับผม เป็นขั้นตอนที่ใส่ความละเอียดเนาะ เดี๋ยวจะมา test ให้เบิ่งเลยเนาะ วันนี้ก็ พอดีบ่ได้ลงคลิปมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ ก็เลยอยากลงให้เบิ่งจักคลิปนะครับผม ฝาขวดน้ำครับผม ตัวนี้ก็เล็งตามจุดสีแดงนะครับผม แล้วก็ ยิงได้เลย เห็นไหมครับผม เล็งตามจุดสีแดงเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเขาผมก่อนนะฝนฝนย้อยครับผม ฝนมันย้อย พายุเขาเนาะ นี่ครับผม มันก็เล็งไงนะครับผม เขาต้องอ่าตัดสินใจในในการยิงเนาะ แค่วิสองวิครับผม เอฟ ซี หลายท่านครับว่า เล็งยังไงเนาะ เล็งปืนนะการยิงยิงยังไง ตัวนี้ มันก็เล็งตามมาจุดสีแดงเลยเนาะ เล็งตามจุดสีแดงเลย เพราะมันเป็นเลเซอร์อยู่แล้วนะครับผม แต่ตัวใดที่บ่ติดเลเซอร์ครับผม ในคลิป ช่องมันพรานหนุ่มป่าซางนะผมเคยลงไว้เนาะ การเล็งของปืนพรานหนุ่มเล็งจังไหนเนาะ เพราะว่าช่องนั้นโดนแฮกไปเนาะ ถูกลบออกไปแล้วเนาะมานี้ก็ คลิปนี้ก็สิ มาบอกวิธีการเล็งนะครับผม เล็งแบบใดนะครับผม นี่ครับผม ให้สังเกต ตัวเงียง เกาะยางนี่เนาะ เงียงเกาะยางนี่นะครับผม ให้มองที่ปลาย ปลายเงียงนะครับผม มาหาปลาย นี่ครับผม ตัวปลายนี่เด้อปลายสุดเลย วนปลายตัวนี้เด้อ เงียงตัวข้างบนนี้ครับผม นี่ครับผม เงียงตัวนี้ครับผม กับเงียงตัวนี้ครับผม เร่ง การเร่ง ลักษณะนี้นะ ก็คือให้มันขนานกันครับผม กับระดับสายตา เหยียดแขนให้ตรงครับผมเหยียดแขนให้ตรงได้รับระดับสายตา แล้วก็มาไปอ่ามาตรงกอยาง แล้วก็ ตัวปลายซ้อนตัวนี้เนาะ ให้มันตรงอยู่กับเป้า ลักษณะนี้ครับผม นี่ นี่ ให้ให้มันค้างอยู่สิเนาะ ลักษณะนี้ครับผม บ่ได้ให้อยู่ซื่อตรงๆอ่ะ สอนเด้ บ่ได้ให้เล็งแบบนี้เนาะครับผม แบบนี้จะขามนะครับผม นี่ออกไปคือจะขามได้ยิงอะเวลาเขายิงนะครับผม การเล็งเขาเล็งให้ให้ให้เงียงให้มันอยู่ตั้ง ตั้งเป้าอยู่อยู่แบบนี้เนาะ สายตา ตัวนี้ แล้วก็ ตัวไปครับผม ให้มันมาตั้งอยู่นี่ครับผม นี่ครับผมคือวิธีการเล็งเนาะครับผม ของปืนพรานหนุ่มเนาะ นี่ครับผมมันเข่าเป้าครับผมตั้งแต่เข่าเป้าครับผม ถ้ามือเขาอ่าคอมือเขาล็อกคอล็อกคอเป็นเนาะ มันสิบ่กระดกซ้ายหรือออกขวานะครับผม จะบ่ขึ้นบนนะครับผม ถ้าผู้ใดอ่าเล็ง เอาไป เล็งอ่าบ่เป็นเนี่ยจะขามขาม นะครับผมมันจะขามนะครับผม จังไดก็เอาไปปรับใส่ลองเบิ่งครับผมอ่าวิธีเล็งของอ่าพรานหนุ่มเนาะเป็นจั่งใด แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นปืนอ่าติดเลเซอร์อยู่แล้วเนาะก็คือแนม แนมตามสีแดงได้เลยครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอลาไปก่อนเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับผม